สำหรับคนทั่วไป การแปรงฟันวันละ2เวลาเป็นเรื่องที่ไม่ยาก แต่สำหรับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ผู้ป่วยที่นอนไม่รู้สึกตัวหรือใส่เครื่องช่วยหายใจ การดูแลช่องปากไม่ใช่เรื่องง่าย การแปรงฟันยิ่งมีความสำคัญละเลยไม่ได้ ซึ่งต้องมีผู้อื่นช่วยแปรงให้ และอาจต้องใช้อุปกรณ์แปรงฟันที่ต่างจากคนปกติทั่วไป เนื่องจากช่องปากที่ไม่สะอาดอาจทำให้ติดเชื้อในปอดได้ ข้อกังวลในการแปรงฟันให้ผู้ป่วยเหล่านี้ คือจะแปรงฟันอย่างไรไม่ให้สำลักน้ำหรือน้ำลาย ระหว่างที่กำลังแปรงฟัน จึงเป็นที่มาของการพัฒนาแปรงสีฟันที่มีระบบท่อดูดในตัว พร้อมยาสีฟันชนิดโฟม เพื่อช่วยให้การแปรงฟันสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ก่อนเริ่มแปรงฟันครั้งแรก ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ได้แก่แปรงสีฟัน แก้วน้ำ โฟมสีฟัน ผ้าขนหนูสำหรับเช็ดหน้า ผ้ากันเปื้อน ถุงมือ ระบบเครื่องดูดเสมหะ การเชื่อมแปรงสีฟันเข้ากับระบบท่อดูด ก่อนอื่นต้องตรวจเช็คความสะอาดของแปรงสีฟันที่จะนำมาใช้ โดยล้างน้ำให้สะอาด นำด้ามแปรงต่อเข้ากับสายท่อดูด กดบริเวณรอยต่อให้แน่น เปิดระบบท่อดูด ปรับค่าแรงดูดให้เหมาะสม และทดสอบดูดน้ำในแก้วก่อนเริ่มแปรง จัดท่าของผู้ป่วยให้นอนหงาย แล้วปรับหัวเตียงขึ้น หรือหนุนหมอนด้านหลังเล็กน้อยให้ทำมุมประมาณ 30 องศา ปูผ้ากันเปื้อนบริเวณลำคอและหน้าอกของผู้ป่วย จัดศีรษะให้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง เริ่มการแปรงฟันโดยกดหัวปั๊มโฟมให้เกาะที่ผิวฟันด้านหน้าทีละครั้ง เริ่มแปรงที่ผิวฟันด้านนอกจากซ้ายไปขวา ตามด้วยด้านในให้ทั่ว ทั้งฟันบนและฟันล่างด้วยความระมัดระวัง ขณะแปรงคอยดูดน้ำลายและฟองออก โดยจุ่มแปรงไปที่น้ำหรือฟอง แล้วใช้นิ้วชี้ปิดรูที่อยู่ตรงด้ามแปรง จะเกิดแรงดูดเอาของเหลวออก หัวแปรงจะมีรูดูดน้ำอยู่ตรงกลาง ให้เอียงหรือคว่ำหัวแปรงลง เพื่อให้ปรับตรงกับตำแหน่งที่ฟองหรือน้ำกองอยู่ เพื่อให้ดูดออกมาได้อย่างสะดวก เมื่อแปรงเสร็จแล้ว ให้ดูดน้ำและฟองออกให้หมด โดยไม่จำเป็นต้องล้างด้วยน้ำเปล่า แปรงลิ้นเบาๆ เพื่อขจัดคราบบนลิ้น จากนั้นให้ใช้ผ้าขนหนูเช็ดโฟมและน้ำลายบริเวณริมฝีปาก การทำความสะอาดแปรงสีฟัน ให้ล้างขนแปรงก่อน แล้วจุ่มหัวแปรงลงไปในแก้วน้ำ ปิดรูที่ด้ามแปรง ดูดน้ำปริมาณให้มากๆ เพื่อล้างภายในท่อให้สะอาด จากนั้นปิดเครื่องดูด ถอดแปรงออกเก็บบริเวณที่แห้งและอากาศถ่ายเท พยาบาลหรือผู้ดูแลต้องตรวจเช็คความสะอาดของแปรงให้สะอาดอยู่เสมอ ควรเปลี่ยนแปรงด้ามใหม่ทุกวัน หรือเมื่อสังเกตว่ามีคราบสกปรกเกาะที่ขนแปรงหรือในท่อ เพื่อให้มั่นใจว่าแปรงสะอาดและมีคุณภาพดีทุกครั้งที่แปรงฟัน จะเห็นได้ว่าการแปรงฟันที่มีระบบท่อดูดและโฟมสีฟันทำได้สะดวก เมื่อแปรงเสร็จช่องปากสะอาด คนไข้รู้สึกสดชื่น และที่สำคัญช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อที่ปอดอีกด้วย